เช้านี้เราจะตำน้ำพริก ปลาช่อนหรือปลาขอ ตามภาคอีสานนะคะปลาขอ ปลาช่อน เรียกแต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ตำน้ำพริก จะลวกผัก ตำน้ำพริกปลาช่อน นะคะ โอ้ย นี่เราก็ใส่เกลือก่อนนะต้มผักอะใส่เกลือนิดนึง ทำรสชาติเค็มๆ โอ้ โอ้ย กระเทียมไม่ใส่เหรอใส่แต่อันนี้เหรอ
ยังไม่ได้มอง
ใส่แค่นี้ก็ตำแค่นี้นะ พวกพี่ๆเขาบอกเสียงอะไรแทรกมา เสียงข้างบ้าน โอ้ย หัวหอมยังไงวะเนี่ยมันไม่สุก เนี่ย โอ้ กินไปกินมา อันนี้ก็ตำอยู่นะก็จะลวกผักอีกนะเนี่ย ลวกผักไปเลย ลวกผักกวางตุ้ง มันนิ่มสักหน่อยนึง ก็จะเกะปลาใส่นะคะเนี่ยปลาช่อน ปลาธรรมชาติมันจะหอมหวาน ปลาลูกดิก ช่อนนา เนื้อจะแน่นมากเลย เนื้อแน่นเนื้อหวานกว่าปลาเลี้ยงนะคะ ปลาช่อน ข้างออก อืม เนื้อแซ่บมาก ตำน้ำพริกเช้าๆ พริกปลาช่อน เกะปลาก่อนนะคะ นี่ เนื้อหวานๆฉ่ำๆเลย หมดละ ให้ ตำเสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชี ขั้นตอนสุดท้าย ผักก็ต้มเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำ คลุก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 นะคะ เอาน้ำต้มปลานี่ค่ะใส่ ใส่
เอาน้ำใส่แหม นอน เอาน้ำใส่แหม
ตกแต่งนิดนึง นี่นี่นี่
แล้วโคกหนูไปไหน
ยังไม่เสร็จ อีเดียวเสร็จ เอวพร้อมรับประทาน โอ้ย เสร็จแล้วน้ำพริกผักต้ม เสร็จแล้วนะคะนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ช่วงเช้าก็น้ำพริกผักต้ม เย็นค่อยว่ากันใหม่เนาะ นี่ พริกผัก น้ำพริกปลาช่อนนะคะน้ำพริกปลาช่อน แล้วก็ผักกวางตุ้งต้ม แค่นี้นะคะกับข้าวบ้านเฮา มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ